วันนี้จะตอบปัญหาธรรม ที่มีผู้เขียน ถาม กราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพอย่างสูง วันนี้ผมได้ธรรมวิจัยะ พบว่าเมื่อเริ่มนั่งวิปัสสนา ผมนึก 1 2 3 4ก็ขึ้น การนึกคิด พอนึกอิทธิบาท และพละ พอโยกอยู่ประเดี๋ยวเดียวก็นิ่ง โดยทุกขั้นตอนผมเพียงแต่ นึกเท่านั้น ลักษณะธรรม ที่เกิดก็เกิดขึ้นด้วย เกิดขึ้นเอง โดยธรรม เมื่อนิ่งรู้ เมื่อนิ่งผู้ เมื่อนั่ง เมื่อนิ่งครู่เดียว ใจก็กระตุก นับได้16 ครั้ง ผมก็นิ่งอยู่ครู่ใหญ่ๆก็กาย ก็คอย อาขาด <coughs> ออกมา ทดสอบ2 ครั้ง ก็เกิดลักษณะเดียวกันเช่นเดิม ขณะที่นั่งอยู่ สำรวจจิตเสมอว่าเขาต้องการอะไร ในขณะนี้ ก็มีความรู้สึกว่า ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าลาภยศสรรเสริญสุข โทสะหรือผูกโกรธหลง เพื่อยันใด จะนึกหรือคิดไปในสิ่ง มีชีวิตไม่ว่าคนหรือสัตว์ ทุกสิ่ง <coughs> ทุกอย่าง รวมทั้งตัวเอง มันจังวุ่นวายและน่าเบื่อ เสียจริงๆ ครั้งก่อนๆ <coughs> ก่อนๆพอนึก อย่างนี้ แล้วเบื่อไปหมด ทั้งตัวเองด้วย ต่อมาต่อมาจึงชัดขึ้นว่า นั่นแหละทำทั้งสิ้น จึงสงบลง อยากจะเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข พุ่งเรื่องนี้เสมอ ต่อมา นำเอาพรหมวิหารสี่ มาใช้ ก็ดีขึ้นเรื่อยมา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรม จะฝืนธรรมใดๆไม่ได้ เขาจะต้อง เราจะต้อง เอาตัวเองให้หลุดพ้นอย่างแท้จริงเสียก่อน ค่อยคิดจะช่วยผู้อื่น มันก็เลยอุเบกขาและสงบ <coughs> อยากทราบว่าอาการ กระตุก16 ครั้งนั้น คือทำอิทธิบาทพละ และโพชฌงค์หรือไม่ ไม่ใช่ กระตุกหรือไม่ ปิติ ปิติชั้นสองมันจะขึ้น และเมื่อตอนจะออกจากฌาน ผมก็คิดว่าจะออกแล้วนะ มันก็กระตุกอีก16 ครั้ง กี่ครั้งกี่ครั้ง มันกำหนดเราไปยึดไว้ว่า16 ครั้งเดี๋ยวมันก็เอา16 ครั้งอีก กายก็ลดลงเรื่อยจน หยุด จึงออก ผมขอทราบว่า อาการที่เกิดขึ้นขณะนั่งวิปัสสนา ทุกอาการ ต้องปัจจัตถิทั้งสิ้นอย่างนี้ ปัจจัตถิหมายความว่ามันจะขึ้นปิติปิติใหญ่ เมื่อกระตุกแล้วมันก็ขึ้นโครมโครมอุเพงกับปิติถึงปัจจัตถิ สำหรับอย่างอื่นไม่ต้องปัจจัตถิ คือข่มกายข่มจิตไว้ ไอ้นี่มาได้ภาวนานี่ไม่สมบูรณ์อิทธิบาทสี่พละห้า นึกออกไม่ได้ เหมือนฌานเราชำนาญแล้ว อิทธิบาทสี่ก็ต้องบริกรรมภาวนาฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา พละห้าก็ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ห้าเที่ยวสี่เที่ยว แล้วก็ใช้ เรารู้สึกว่าฌานมันถอยก็ใช้กรรมฐานห้าว่ากรรมฐานห้าเสีย หยุดโยกแค่สักประเดี๋ยวหนึ่ง แล้วก็ ฌานมันก็เกิดขึ้นสมบูรณ์ ตรงนี้ไม่ใช่ ไอ้เรื่องนี้ ไอ้ที่ว่า ความเบื่อ อุเบกขาและสงบนี่ติดไม่ได้ ติดอุเบกขาหรือติดสงบเป็นวิปัสสนูปกิเลส <coughs> ผมจำไว้ การเบื่อนั่นเคยบอกว่า ถ้ามันเบื่อต่อสังขารหรือเบื่อต่อขันธ์ห้าจริง มันไม่ใช่นั่งนึกคิดว่าเบื่อ มันร้องไห้ออกมาเองนอนหลับหลับมันก็ร้องไห้ ตื่นตื่นก็ร้องไห้ เดินเดินสะอื้นกึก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 อยู่ธรรมดาที่ไม่นั่งนี่แหละ บางทีน้ำตามันก็ไหลพรากออกมา นั่งนั่งกรรมฐานนี่น้ำมูกหยด เปาะเปาะ ใสเกล็ดเย็นเจี๊ยบ นั่นเรียกว่าธรรมสังเวช ธรรมสังเวชที่จะเกิดแก่ผู้ที่ทำโพชฌงค์แก่กล้าแล้ว ทำโพชฌงค์ก็ต้องบริกรรมแต่เที่ยวเดียว ไม่ใช่นึกก็ไม่ได้ ต้องบริกรรมมาภาวนา คือท่อง ไอ้15 ครั้ง16 ครั้งนี่เอานิยมไม่ได้ไม่ใช่ที่กระตกแต่เข้าใจมันกระตกกับลักษณะฌานสองปีติ ตามใจกระตุกแบบไหนอ่ะ กี่ครั้งก็ตามใจเป็นลักษณะของฌานสองทั้งสิ้น หมายความว่าฌานสองมีขึ้น ถ้ามันกระตุกนั้น อุเพลงกับปีติมันจะเกิด จะขึ้นทั้งกายสั่นทั้งตัว อันนี้ต้องปัสสัทธิข่มไว้ นี่วิปัสสนายังไม่ตรง การเจริญวิปัสสนานั้นยังไม่ตรง ละสัมผัสกายบ้างหรือเปล่าสัมผัสกายไม่มีบ้างหรือเจ็บปวดเมื่อย ร้อนหนาวเย็น มีไหมเคยละบ้างหรือเปล่า
มีครับหลวงพ่อละครับ
ไม่เลยฮะ
มีครับละครับ มีบ่อยครับ
จิตนึกคิดอะไรละ จึงจะสมบูรณ์ คือละกิเลสละสัมผัสกาย ละสัมผัสจิต จึงจะสมบูรณ์ ไม่รู้ละถ้ามันออกกายเจ็บปวดหนักก็ลองละอยู่นั่นแหละ ละละแล้วก็ทำต่อไป มันไม่ดับก็ต้องทน ถ้าจิตเศร้าหมอง มันก็ จะจิตก็มีทุกข์ มันมีทุกข์แล้วก็ มันก็สมาธิถอย เมื่อคืนท่านอาจารย์แสดงธรรมเรื่อง หมานั้น มันตรงกับจิตที่ผมเคยนึกไว้ พอได้ยินได้ฟัง จากท่านอาจารย์อีก พิจารณาอีก เพียงเล็กน้อย ช่วงนั้นตัวมานะ หายหมดเลย คิดว่า อาการคันที่เกิดกับ ตน กับ <coughs> อาการคัน ที่เกิดกับตน กับที่หมามันคันเขายิกยิกนั้น ไม่ได้ ต่างกันเลย ก็นึกขำ กายเรากับหมาไม่ต่างกันเท่าใด ไอ้นี่นะคือเกิดความสำนึกขึ้นมาที่จิต คือมันวัดตัวเองนั่นแหละไม่ใช่เรื่องอื่น คือเมื่อก่อนนั้นเรามีตัวมานะ ตัวทิฏฐิความเห็นผิด ว่าขันธ์ห้านี่เป็นเรานะอุปาทาน ขันธ์ ทีนี้เมื่อจิตมีความสำนึกขึ้นมาแล้ว มันก็ไม่มีเรา เมื่อไม่มีเรามันก็มองไปผู้อื่นมันก็ไม่มี ฉะนั้นค่าของสัตว์โลกก็เท่ากันเพราะมีขันธ์ห้า เหมือนกัน แต่ว่ากรรมต่างหากที่สร้าง ให้ผิดแผกแตกต่างกัน บางดีบางชั่วบางเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ยิ่งเกี่ยวกับกรรมที่หนักทั้งนั้น ไม่ใช่อื่น ทำไปเลยจนกว่าจะเบื่อหน่าย ต่อขันธ์ห้าจริงๆนอนหลับๆนี่แหละมันร้องไห้ไม่แล้วก็ค้นหาเรื่อง ไม่มี จะว่าเสียใจเรื่องอะไร ก็ไม่มี ตอนที่มันเดินเดินนั่งนั่งอยู่มันจะอื้นขึ้นมาเอง ที่เคยเป็นมาอย่างนั้น <coughs> แล้วไม่ใช่วันสองวัน <coughs> ถ้าถึงขั้นนั้นแล้วก็ มีลักษณะอย่างหนึ่ง ที่หัวของเรานั่น ที่กระหม่อมจะเย็นอยู่ กลางวันสองวัน แล้วก็บางทีเย็นทั้งหัวนี่ นั่นปีติโพชฌงค์มีอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละ ธรรมสังเวชจะเกิดก็ตอนนั้น คือธรรมสังเวชมันปลงนั่นเอง จิตมันปลงว่าอ๋อ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เป็นแต่สมมุติเรามายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา เป็นตัวตนของเรายึดถือเอา เราหลง อย่าลืมนะว่าไอ้กายหรือรูป อย่าลืมนึกให้เห็นว่าเป็นธาตุทั้งสี่จริงๆดินน้ำไฟลม ที่ก็ คำที่ <coughs> ย่อว่าแข็งแข็งธาตุดิน <coughs> ชุ่มชื้นธาตุ น้ำ อบอุ่นธาตุไฟ เคลื่อนไหวธาตุลม ลมดับไฟดับน้ำเน่าดินพัง มันเป็น มันเท่านั้นแหละเกิดมา พอธาตุลมดับไฟมันก็ดับเลย ไฟดับน้ำมันก็ดับเลยตอนน้ำมันดับเหงื่อ คานออกทั้งตัวเปียกโชก ตอนตัดเสาบ้านแตกออกมาก็มี แล้วก็ตอนนั้นแหละ ร่างกายเรา ปล่อยหมดการบังคับบัญชา ไอ้ทวารหนักก็โผล่ออกมาเต็มที่ของมัน การเก็บอย่างคนสลบนี่เปิดดูที่ก้นถ้า <coughs> ทวารหนักไม่โผล่ออกมายังแก้ได้ <coughs> ถ้าทวารหนักโผล่ออกมาตายลูกเดียว ที่เคยแก้มาแล้วก็ สลบไปตั้งเกือบ30 นาที ก็แก้ฟื้นได้ด้วย ยาวิเศษ ยาแก้เบื่อเมาถูกยาพิษเบื่อเมา